น้ำตกตาดตัดอีตู่เป็นน้ำตกตัดอีกแห่งหนึ่งที่มีธรมรมชาติที่สวยสดงดงามคองจำปาศักดิ์ลาวไต้เป็นน้ำตกที่สามารถลงเล่นน้ำธรมรมชาติพร้อมกับพักผ่อนในรีสอร์ทก่อนจะไปรับส่งประวัติความเป็นมาของซื่อน้ำตกตัดอีตู่ว่าจะมีประวัติความเป็นมาคือแนวใดนั่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตาดอีตุแมนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีต้นกำเนิดมาจากหวยจัมปีมีขนาดควมำกวงประมาณเจ้าแเมตรมีความสูงประมาณหาสิเมตรระยะห่างจากตัวเมืออปากเซสาสิบห้กิโลเมตรห่างจากตัวเมืออปากซองสิบห้กิโลเมตรและห่างจากบ้านหลักสามสิบห้าประมาณเก้ร้อยเมตร ประวัติความเป็นมาของซือนามตกตัดอีตู่ก่อนจะเอิ่นซือว่านามตกตัดอีตู่แต่ดังเดิมตัดแหงหนีมีซือว่านามตกตัดจำปีหยอนว่ากำเนิดจากไซหวยนามจำปีไซหวยนี้มีตนกำเนิดมาจากผู้ไฟเทวดาเซมเแียนห้องลาวะของผู้เข้าไฟระเบิดที่ดับตัวไยละอิดละเอี่ยวลงไสนามเซโดน ตาดแฮ้งนี้ได้กําเนิดขึ้นอยู่ระว่างกลางของทรงบ้านคือบ้านอีตูและบ้านห้วยเจียดบ้านห้วยเจียดก็แม่นบ้านชนเผ่าหนึ่งที่มีชื่อเอ่นตามชื่อของเจ้าก๊กเจ้าเล่าที่ใหญ่มากทํามาหากินเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนอยู่ที่นี่ก็คือยอเจียดซึ่งแม่นชนเผ่าตะโอยได้มาเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนอยู่แคมห้วยแห่งนี้ จากนั้นมาก็มีลูกหลานแล้วกายเป็นบ้านออเจียตส้นเผานี่ได้เคยเฮ็ดพิธีบงวงสรวงดวงวิญญาณของผีเจ้าทินตามการเสื้อถือผ่านมาวันหนึ่งโยเจียบได้แต่งให้ท่าโซโลซ่งแมนลูกเคยทางแมนเป็นผู้ซอยเวียกภายในบ้านไปหาสื่อคุ้ยเพื่อไม่เฮ็ดิดีตามที่เคยเฮ็ดมา เท่าโซโลได้ปฏิบัติตามคำสั่งของพอ่อเท่าพอดีได้ควยอีตู่หนึ่งเมื่อกลับมาหอดหวยจำปีเห็นว่าปริมาณน,น้ำหวยได้ไหลขึ้นและไหลแห้งกว่าเกา่าย่อนสาเหตุฝนตกในหมือก่อนแต่เท่าโซโลก็ได้ตัดสินใจนำเอาควยอีตูนั่นขามน้ำไปเพื่อให้ท่วงทันกับความต้องการ เมื่อท่าโซโลเอาควยคามนาม้ำหอดเครื่องห่วยปรากฏว่ากระแสน้ำได้ทั้งแห้งเฮ็ดให้ควยอีตู่ตันทานตัวกะแสน้ำบ่ได้จ,จึงสู่ลงตาดแห้งน,นั้นจนทงแก่ความตายส่วนท่าโซโลก็เอาตัวหอดจากความตายอย่างน่าอัศจรรย์นับแต่นั้นมาน้ำตกตจจัดจำปีก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นตด อีตูจุนหอดเท่าทุกวันนี้จากการเล่าประวัติหน่อของน้ำตกตาดอีตูก็จบลงเพียงเท่านี้พิษผปาะการใดต้องขออภัยฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปขอขอบใจ